สวัสดีครับ วันนี้ผมพามา วัด พระธาตุวาโยครับ อีกรอบ ทางเข้าก็ รถก็ทางออกรถติด แต่ทางเข้ารถพอวิ่งได้อยู่ คนจะเยอะไหมก็ เราก็ไปชมได้เลยครับ โอ้ ขนาดวันธรรมดาเลยครับ คนเต็มเลย คนเยอะมาก โอ้โหที่จอดไม่มี ต้องมาจอดตรงนี้ก่อน โอ้โหรถเต็มเลยครับ ขนาดวันธรรมดานะครับ พร้อมถึงแล้ว โอ้โหรถเยอะมาก ออมรถเยอะมากเลย ไม่มีที่จอดเลยจอดข้างนอกกันเต็มเลย ขนาดวัน นี้วันอะไรออมวันไอ ขนาดวันพุธนะครับเนี่ย โอ้ รถเยอะมาก หาที่จอดก่อน รถเต็มสองฝั่งเลยครับ ออมเดินไกลนะเนี่ยออม คนเยอะมากนะ กำลังเข้ามาเต็มเลยครับอ๋อข้ามมา หลวงพ่อ ใหญ่ประทานพร ตรงนี้ ที่กราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ประทานพร คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันก่อนนะครับ ครับคนเยอะมาก ลูกใหญ่ ไม่ อย่าไปนู่น บรรยากาศ คนเยอะมาก ข้างล่างคนก็เยอะ ตอนนี้หลวงพ่อใหญ่ประธานพร วัดพระธาตุวาโยครับ มาดูเขารำแก้บน มาดู ตรงนั้น เขารำแก้บน